สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในช่อง OMK Podcast ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในวงการ K-POP นะครับหากว่ามีเรื่องราวเรื่องไหนที่กำลังเป็นประเด็นแล้วก็น่าสนใจนะครับเราจะหยิบยกเอาเรื่องราวเหล่านั้นมาเล่าให้ทุกคนฟังกันนะครับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงจอนโซมีนะครับจอนโซมีนะครับก็ถือได้ว่าเป็นศิลปินเดี่ยวนะครับที่ตอนนี้เนี่ยกำลังได้รับกระแสนะครับได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเลยอย่างที่ทุกคนเนี่ยรู้จักกันนะครับจอนโซมีเนี่ยเริ่มเข้าวงการมานะครับในฐานะของสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปนะครับจากวง I.O.I ซึ่งก็เป็นวงนะครับที่ได้มีการแข่งขันกันมานะครับในรายการ Survival อย่าง Produce 101 นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นรายการที่มีกระแสมากๆนะครับแล้วก็วง I.O.I เนี่ยหลังจากที่ได้มีการเดบิวต์มานะครับก็ได้รับการตอบรับเนี่ยจากแฟนคลับแล้วก็แฟนเพลงเนี่ยดีมากๆเลยนะครับจนถึงทุกวันนี้เนี่ยก็ยังมีการพูดถึง I.O.I กันอยู่เลยนะครับจอนโซมีเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในสมาชิกของ I.O.I นะครับแล้วก็เป็นผู้ชนะในรายการนี้ด้วยนะครับทุกคนหลังจากที่ได้มีการหมดสัญญากับ I.O.I ไปนะครับจอนโซมีเนี่ยก็ได้มีการกลับเข้าไปในค่ายต้นสังกัดอย่าง JYP นะครับแล้วก็ได้มีข่าวออกมานะครับว่าจอนโซมีเนี่ยได้มีการออกจาก JYP แล้วก็มาเซ็นสัญญาใหม่นะครับในค่ายลูกนะครับของ YG Entertainment นั่นก็คือค่าย The Black Label นั่นเองนะครับทุกคนและหลังจากนั้นมานะครับโซมีเนี่ยก็ได้เดบิวต์เป็นศิลปินเดี่ยวนะครับแล้วก็ได้มีการปล่อยเพลงเนี่ยที่มีชื่อเสียงออกมามากมายเลยนะครับอย่างล่าสุดตอนนี้นะครับที่ได้มีการปล่อยเพลงออกมาก็คือเพลง XOXO นะครับและด้วยกระแสนะครับที่ดีมาจาก Dumb Dumb แล้วนะครับจนมาถึงเพลงนี้เนี่ยโซมีก็ถือได้ว่าได้รับการตอบรับที่ดีมากๆเลยนะครับและล่าสุดนี้นะครับโซมีเนี่ยก็ได้มีการออกรายการใหม่นะครับเป็นรายการเรียลลิตี้ซึ่งก็ได้มีกระแสนะครับเพราะว่าในรายการตอนนี้เนี่ยโซมีนะครับได้มีการโชว์รถยนต์นะครับคันแรกของโซมีหลังจากที่สอบใบขับขี่ผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนหลังจากที่ค่ายต้นสังกัดอย่าง The Black Label นะครับได้มีการลงคลิปรายการ I AM SOMI XOXO EP ที่ 4 นะครับในรายการนี้เนี่ยก็ถูกปล่อยออกมาซึ่งรายการนี้นะครับถือได้ว่าเป็นรายการเรียลลิตี้ที่จะติดตามชีวิตของโซมีและก็ได้มีการอัปโหลดนะครับลงในช่อง Official YouTube เพื่อที่จะแชร์เรื่องราวต่างๆที่โซมีไปเจอนะครับให้กับแฟนๆเนี่ยได้มีการติดตามแล้วก็รับชมกันนะครับหลังจากที่รายการตอนนี้นะครับใน EP ที่ 4 เนี่ยถูกปล่อยออกมาใน YouTube นะครับก็กลายเป็นกระแสแล้วก็ถูกพูดถึงกันอย่างรวดเร็วเลยนะครับเมื่อโซมีได้มีการเปิดตัวรถยนต์คันแรกของเธอนะครับที่ซื้อมานะครับหลังจากที่ได้สอบใบขับขี่ผ่านเรียบร้อยแล้วในรายการนี้ด้วยนะครับโดยรถยนต์ที่โซมีนะครับได้มีการโชว์ในรายการนี้นะครับก็ถือได้ว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับสำหรับการเปิดตัวรถยนต์คันนี้นะครับซึ่งรถยนต์คันนี้ของโซมีนะครับก็เป็นรถยนต์รุ่น G65 AMG นะครับรถยนต์สุดหรูนะครับของ Mercedes-Benz นะครับที่มีราคาในประเทศเกาหลีนะครับขายอยู่ที่ประมาณ400ล้านวอนนะครับหรือว่าถ้าตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็เป็นราคาประมาณ 11 ล้านบาทนะครับของเงินไทยบ้านเรานั่นเอง ถือได้ว่าโซมีนะครับทั้งสวยแล้วก็รวยมากๆเลย โซมีเนี่ยก็คงจะต้องทำงานอย่างหนักมากๆนะครับและรางวัลที่ตอบแทนในการทำงานอย่างหนักของโซมีตลอดมานะครับหลังจากที่เดบิวต์เนี่ยครั้งนี้ก็ถือได้ว่าเธอเนี่ยจะภูมิใจกับรางวัลครั้งนี้มากๆเลยนะครับนั่นก็คือรถยนต์คันนี้นั่นเอง แถมโซมีนะครับยังได้มีการสอบใบขับขี่เนี่ยผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยโซมีพร้อมที่จะซิ่งสุดๆไปเลยนะครับงานนี้เนี่ยนอกจากโซมีนะครับจะได้มีการอวดรถคันใหม่แล้วนะครับโซมีเนี่ยยังได้มีการเปิดเผยว่าโซมีเองนั้นนะครับชื่นชอบรถสไตล์ SUV เนี่ยชื่นชอบมากๆเลย และก็ชื่นชอบมานานมากๆแล้วด้วยนะครับสำหรับรถยนต์สไตล์ SUV นะครับโซมีเองนะครับยังมีรถยนต์ในฝันด้วยเช่นกัน อย่างรถยนต์ Lamborghini Urus นะครับซึ่งโซมีเองเนี่ยก็ได้มีโอกาสนะครับไปทดลองขับรถยนต์รุ่นนี้มาแล้วด้วยเช่นกันนะครับโซมีนะครับยังได้มีการเล่าเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยโซมีเนี่ยได้มีการไปสอบใบขับขี่มาในช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับแถมโซมีเนี่ยก็ยังได้มีการล้างรถยนต์คันแรกของเธอด้วยตัวเองอีกด้วยนะครับถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่น่ารักมากๆนะครับที่โซมีเนี่ยรักรถยนต์คันนี้มากๆและแถมยังใส่ใจรถยนต์คันนี้ของเธอสุดๆไปเลยนะครับไม่ต้องบอกก็รู้เลยนะครับว่าโซมีเนี่ยรักรถยนต์คันนี้ของโซมีมากขนาดไหนนะครับถึงขั้นที่ว่าลงทุนล้างรถเองเลยเนี่ยถือว่าโซมีเนี่ยต้องรักรถยนต์คันนี้แล้วก็อยากดูแลรถยนต์คันนี้มากๆเลยนะครับนอกจากความรักของโซมีที่มีให้รถยนต์คันนี้นะครับที่โซมีเนี่ยลงทุนล้างรถเองด้วยนะครับแล้วก็ตั้งใจสอบใบขับขี่ให้ผ่านเพื่อที่จะได้นำรถคันนี้ออกไปขับได้ในพื้นที่สาธารณะนะครับโซมีเนี่ยก็ยังได้แสดงความรักต่อรถยนต์คันนี้คันแรกของเธอนะครับโดยในเพลง XOXO ของโซมีนะครับเพลงล่าสุดที่โซมีเนี่ยได้มีการปล่อยออกมานะครับเมื่อไม่นานมานี้โซมีนะครับได้มีการใส่ชื่อรถยนต์ของเธอลงไปในเพลง XOXO ด้วยนะครับโดยในท่อนเพลงนั้นนะครับก็จะมีประโยคว่า in my G65 I'm rolling นะครับหรือว่าโซมีเนี่ยก็จะร้องว่า in my G65 I'm rolling นะครับก็ถือได้ว่าโซมีนะครับนำเอาชื่อรุ่นของรถโซมีเนี่ยลงไปไว้ในเนื้อเพลงด้วยนะครับถ้าไม่ได้รักรถยนต์คันนี้มากขนาดนั้นนะครับโซมีอาจจะไม่ลงทุนขนาดนี้เลยนะครับทุกคนหากใครนะครับที่ยังไม่เคยฟังเพลง XOXO ของโซมีเนี่ยก็สามารถไปหาฟังกันได้นะครับแล้วก็ไปตามหาท่อน In My G65 I'm Rolling เนี่ยในเนื้อเพลง XOXO ของโซมีกันนะครับและนี่นะครับก็เป็นเรื่องราวที่น่ารักมากๆเลยนะครับของโซมีที่เรานำมาเล่าให้กับทุกคนฟังนะครับเกี่ยวกับการอวดรถใหม่ของเธอนะครับที่ถือได้ว่าเป็นรถยนต์คันแรกเลยที่โซมีเนี่ยซื้อด้วยตัวเองนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยก็สอบใบขับขี่ผ่านเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะนำรถ G65 I'm Rolling ของโซมีเนี่ยออกไปขับแล้วนะครับทุกคน หากใครเนี่ยมีความคิดเห็นยังไง หรือว่าอยากแสดงความยินดีกับโซมีหรือว่าเอ็นดูในความน่ารักของโซมีเกี่ยวกับเรื่องราวเรื่องนี้นะครับก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับหรือว่าใครเนี่ยอยากจะลงสมัครนะครับไปซ้อนรถยนต์ของโซมีเนี่ยออกไปซิ่งด้วยกันเนี่ยก็มาแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ เราเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนเลยนะครับที่อยากลองนั่งข้างโซมีแล้วก็ให้โซมีเนี่ยพาเราออกไปซิ่งบนท้องถนนนะครับรับรองว่าต้องสนุกมากๆแน่นอนนะครับหากว่าได้นั่งรถเที่ยวกับโซมีนะครับยังไงนะครับคลิปนี้เราก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับหากใครชอบคลิปนี้แล้วก็เอ็นดูในความน่ารักของโซมีนะครับที่เราเนี่ยนำมาเล่าให้ทุกคนฟังนำมาแบ่งปันให้ทุกคนฟังนะครับก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับOMK Podcast ของเราไว้ด้วยนะครับอย่ากด dislike กันนะครับทุกคนเราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับแล้วก็หากว่าใครนะครับที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกของทางช่องเรานะครับก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องOMK Podcast ไว้ด้วยนะครับทุกคนใครที่กดติดตามแล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปกันคลิปหน้านะครับเราจะนำเอาเรื่องราวเรื่องไหนของวงการ K-POP นะครับมาแบ่งปันให้ทุกคนฟังอีกเนี่ยก็รอติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เราขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับยังไงกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนอย่าลืมติดตามOMK Podcast ไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ